ข้อที่ ยี่สิบสาม นะครับ ให้ A แทนความยาวส่วนโค้งของวงกลมที่วัดจากจุด สองศูนย์ ไปยังจุดลบรูทสาม y โดยที่ y มากกว่า ศูนย์ และมุมที่จุดศูนย์กลางของ วงกลมมีขนาดอัลฟาเรเดียนดังรูปที่ หนึ่ง ให้มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม หนึ่ง หน่วยที่รองรับส่วนโค้งที่ยาว A หน่วยมีขนาดเป็น เบต้าเรเดียนดังรูปที่สองนะครับ ดูรูปประกอบไปนะครับคำถามคือ cos อัลฟาบวกไซน์เบต้าเท่ากับเท่าใดนะครับนะก็ข้อนี้ทำยังไงดีครับ ก็หลักง่ายๆนะครับ ข้อนี้นะเราก็พยายามขยับรูปที่หนึ่งอ่ะมันเป็นรูปวงกลมที่มีรัศมีสองหน่วยใช่ไหมทีนี้เรารู้เป็นเบื้องต้นว่าหลักของเราเนี่ยเรานิยามฟังก์ชันตรีโกณขึ้นมาจากวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับโดยฟังก์ชัน cos ให้ดูจากเลขบนแกน x ของวงกลมหนึ่งหน่วย ฟังก์ชัน y ให้ดูจากเลขอ่ะฟังก์ชัน sin ให้ดูจากเลขบนแกน y ของวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ โดยมุมก็หมายถึงความยาวของเส้นรอบวง นะที่ลากมาจากจุดนี้นะครับ อของวงกลมหนึ่งหน่วยนั่นเองนะเออก็เราก็พยายามปรับรูปนี้ให้เป็น จากวงกลมรัศมีสองหน่วยก็ลองปรับให้เป็นหนึ่งหน่วยนะครับเออ นะละเราก็ลองปรับดูนะครับเออรูปนี้มาปรับ ปรับไงครับเออจากวงกลมรัศมีสองหน่วยไหมเราก็ปรับให้มันเล็กลงนะเป็นรัศมีแค่หนึ่งหน่วยนะเออเพราะฉะนั้นจุด จากจุดที่เป็นสอง ศูนย์นะอันนี้ก็จะหดลงมาครึ่งหนึ่งกลายเป็นจุดหนึ่ง ศูนย์ถูกไหมจุดนี้ นี้ จากอะไรอีก จากส่วนนี้นะความยาวส่วนโค้งเนี่ยจากเดิมเป็น a ลากจากจุดนี้นะเป็น a มันก็จะเหลือ a ส่วนสอง ครึ่งหนึ่งถูกไหมจุดนี้จากเดิมมันเป็นลบรูทสาม y มันก็จะเหลือเป็น จุดนี้ก็จะกลายเป็นลบรูทสามส่วนสองนะเออแล้วก็ y ก็เป็น y ส่วนสองนะครับเออ โอเคนะเออมุม นี้ก็ยังคงเซตาเหมือนเดิมมุมเนี่ยมันคือมันไม่เกี่ยวนะมันไม่ได้ย่นย่อลงนะเออ นะครับ นะมุมอันนี้หมายถึงการนิยามมุมในในเชิง อะไรล่ะในเชิง พวกเรขาคณิตอ่ะนะเออไม่ได้นิยามมุมในความหมายของเส้นรอบวงอันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม อ่ะก็ อันนี้ก็เป็นมุมแอลฟา นะครับ อ่ะพอเรารู้อย่างนี้นะพอขยับอันนี้ให้เป็นวงกลมหนึ่งหน่วย เราก็จะพบว่าจุดปลายของ เส้นที่ลากมาจนถึงตรงนี้มันจะมาตรงกับเลขอะไรครับเลขบนแกน x ก็ตรงกับพิกัดลบรูทสามส่วนสองใช่ไหมแสดงว่าเลขบนแกน x เนี่ยมันก็จะตรงกับเลขลบรูทสามส่วนสองนั่นเองนึกภาพออกนะทีนี้ถ้ามันเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยแล้วเนี่ยนะครับวงกลม อันนี้คือวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ เราก็สามารถหา cos อัลฟาได้เลยดิ เพราะฉะนั้นจากรูปนะครับ เราก็จะได้ว่า cos อัลฟาคืออะไรครับ นิยามของ cos คือให้ดูว่าจุดปลายเนี่ยไปตรงกับเลขบนแกน x คือเลขอะไร คือเลขอะไรครับ คือเลขลบรูทสามส่วนสองนั่นเอง เออ นะครับ เอาละ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ cos ออกมาแล้วนะ เห็นไหมจบง่าย ต่อไปก็หาไซน์เบต้าเออ หาไซน์เบต้าอย่างนี้ครับ หลักก็คือว่า ถ้าเรา ขยับรูปนี้ให้เป็นวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมเส้นรอบวงเนี่ยมันจะเป็น a ส่วนสองถูกไหมทีนี้เราพบว่าจากรูปสองเนี่ย นะครับ จากรูปสอง นะ เราพบว่าอย่างนี้ครับ เราพบว่าวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยนะเส้นรอบวง เส้นส่วนหนึ่งของวงกลมอ่ะนะเออ เส้นวงกลมเนี่ยนะครับที่ตั้งต้นจากจุดนี้ที่ลากมาจนถึงจุดนี้มันยาว a แล้วมันถูกรองรับด้วยมุมเบต้า นะครับ นะทีนี้นิยามของมุมเบต้าตัวนี้ถ้ากรณีที่เป็นวงกลมหนึ่งหน่วยนะ มุมเบต้าตัวนี้มันจะเท่ากับความยาวของเส้นรอบวงที่กวาดมาที่ลากมาเนี่ยครับมันจะเท่ากันนะเอองั้นเบต้าก็จะเท่ากับ a นั่นเอง กรณีเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยนะเราจะใช้มุมเบต้าหรือจะใช้ จำนวน จริง a เนี่ยใช้แทนกันได้นะครับเออก็จะได้เบต้าเนี่ยเท่ากับ a นั่นเอง เอาละ ทีนี้จากรูปที่ปรับแล้วนะเออ จากรูปที่ปรับแล้ว ปรับจาก รูปหนึ่ง นะจากรูปที่ปรับจากรูปหนึ่งรูปนี้พบว่าอะไรครับพบว่า ถ้าความยาวส่วนโค้งเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็น a ส่วนสองมันจะถูกรองรับด้วย มุมอัลฟากรณีที่วงกลมถูกปรับให้เป็นหนึ่งหน่วยแล้วนะก็หมายความว่า นะอัลฟาเนี่ยมันจะเท่ากับ a ส่วนสองนั่นเอง นะครับ เออเห็นไหม ทีนี้ทำไงครับเออเราก็จะได้ว่า นะอ่า งั้นจากเนี่ยเราก็เราย้ายข้างนิดนึงก็ได้นะครับ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เนื่องจากเบต้ามันเท่ากับ a ใช่ไหม เออ แล้ว จากตรงนี้ถ้าเราย้ายข้างนิดนึงเราก็จะพบว่า ย้ายสองมาคูณกับอัลฟาเท่ากับ a หรือจะเท่ากับ a เนี่ยเท่ากับสองอัลฟานะงั้นเนื่องจาก a เท่ากับสองอัลฟาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเบต้าเท่ากับเท่าไหร่ครับเราก็สองอัลฟาเนี่ยแทนลงไปใน a เท่ากับสองอัลฟานั่นเองนะครับเออ โอเคนะอ่ะทีนี้เราย้อนกลับไปอีกนิดนึง นะครับอ่ะตั้งอันนี้ไว้ก่อนนะครับเออ เราต้องการหาไซน์เบต้าใช่ไหมเออ ทีนี้เนื่องจากว่า cos cos อัลฟามันเท่ากับ root ลบ root สามส่วนสองบังเอิญบังเอิญนะไม่บังเอิญหรอกโจทย์เขาตั้งใจ เลข root สามส่วนสองมันคือเลขที่เราคุ้นเคย นะเราจะต้องรู้นะว่าเลข root สามส่วนสองเนี่ย นะ cos อัลฟาอะไรได้ root สามส่วนสองอันนี้ต้องหาได้เพราะมันเป็นเลขที่เราคุ้นเคยนะ root สามส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง root สองส่วนสองอันนี้ต้องจำได้นะครับ cos อะไรได้ลบ root สามส่วนสองครับมันก็คือ cos ห้าพายส่วนหกนั่นเองนะครับเนื่องจากว่า cos ห้าพายส่วนหกอันนี้ต้องแม่นนิดนึงนะเท่ากับลบ root สามส่วนสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอัลฟาเนี่ยมันก็เท่ากับห้าพายส่วนหกนั่นเอง ถูกไหมพอรู้ว่าอัลฟามันเท่ากับห้าพายส่วนหกเราก็รู้ไปต่อไปว่าเบต้า นะก็เท่ากับเท่าไหร่ครับเนื่องจากเบต้ามันเท่ากับสองอัลฟาแสดงว่าเบต้าก็เท่ากับสองคูณกับห้าพายส่วนหกนั่นเองแสดงว่าเบต้าก็คือห้าพายหกกับสองตัดห้าพายส่วนสามเอาละทีนี้เราก็จะได้ว่าไซน์เบต้าก็เท่ากับไซน์ของห้าพายส่วนสามนั่นเองไซน์ห้าพายส่วนสามได้เลยครับได้อันนี้ก็เป็นเลขที่เราคุ้นเคยอีกแล้วห้าพายส่วนสามเราต้องหาได้นะมันคือลบรูทสามส่วนสองนะครับเอาละทีนี้ก็จบนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าโจทย์ให้หาอะไรให้หา cos อัลฟาบวกไซน์เบต้าก็ได้เท่ากับลบรูทสามส่วนสองนะ cos เบต้าได้ลบรูทสามส่วนสอง นะครับบวกกับไซน์เบต้าก็คือลบรูทสามส่วนสองนะเอ่อส่วนเท่ากันก็เอาตัวบนมาบวกกันตัวบนบวกกันก็ได้เป็นลบสองรูทสามนะส่วนสอง สอง สองตัดก็ได้เป็นลบรูทสามนั่นเองตอบลบรูทสามตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองนะครับโอเคนะ